เคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าต้องเป็นแบบนั้น ต้องมีแบบนี้ถึงจะเรียกว่าฉันที่สมบูรณ์แบบ รถคันใหม่ เสื้อผ้าแบรนด์เนม ตำแหน่งงานที่ใครๆก็อยากได้ ผมเคยเป็น วันหนึ่งผมไปนั่งสมาธิกับอาจารย์ อาจารย์ถามผมว่า นั่นรถของเธอจริง ๆ เหรอ ผมตอบว่า ครับอาจารย์ อาจารย์ยิ้มแล้วบอกว่า แล้วถ้ามันหายไปล่ะ เธอจะหายไปด้วยไหม ผมเริ่มคิด จริงสิ รถหายไป ผมก็แค่เสียใจ แต่ผมก็ยังเป็นผม ผมไม่ใช่รถคันนั้น ผมไม่ใช่ตำแหน่งงาน ผมไม่ใช่เสื้อผ้า อาจารย์สอนผมว่า อนัตตาคือความจริงที่ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา การยึดติดทำให้เราทุกข์ ปลดปล่อยตัวเองจากความยึดมั่นถือมั่น แล้วคุณจะพบกับอิสระที่แท้จริงครับ เพราะสุดท้ายแล้ว ฉันก็แค่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเป็น